การแผ่เมตตาเพื่อเอาชนะความทุกข์นั้น สมมุติว่าเราจะแผ่เมตตา ซึ่งเป็นธรรมะที่ชนะความโกรธ ท่านให้แผ่เมตตา 4 ระยะด้วยกัน เมตตาในที่นี้ แปลว่าความรัก ความปรารถนาดี ซึ่งความรักนั้น ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภท ดังนี้ค่ะ ประเภทที่ 1 คือรักด้วยเมตตา เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เช่น พระพุทธเจ้า รักพุทธบริษัท หรือพ่อแม่ รักลูก ครูบาอาจารย์ รักศิษย์ รักด้วยเมตตา พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีความเมตตามากๆ ประเภทที่ 2 คือรักด้วยการนับถือ เช่น ลูกนับถือพ่อแม่ นับถือบุญคุณ ศิษย์นับถือครูบาอาจารย์ หรือเรานับถือพระพุทธเจ้า พระสาวก หรือเรานับถือคนที่ควรนับถือ เชิดชูบูชา เช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ หรือพระสงฆ์ที่เรานับถือ กราบไหว้บูชาความดีของท่าน อย่างนี้เรียกว่า รักด้วยการนับถือ ไม่มีโทษ ไม่มีภัย มีแต่ให้คุณ ให้ประโยชน์ ประเภทที่ 3 คือตัณหาสิเนหัง รักด้วยความเสน่หา รักด้วยกิเลส รักด้วยราคะ เป็นความรักระหว่างเพศตรงข้าม อย่างนี้เป็นความรักด้วยกิเลสตัณหา ด้วยอุปาทาน มีทุกข์มากกว่าสุข เพราะรักด้วยความหลง ด้วยโมหะ รักด้วยความผูกพัน ในขณะที่รัก ก็คิดถึง ในขณะที่พลัดพราก จากไป ก็เสียใจ คือความโศกเศร้าเสียใจ เร่าร้อน เป็นไฟ รักประเภทนี้เป็นไฟ เขาเรียกว่า ราคัคคิ ไฟคือความรัก ความกำหนัดยินดี เป็นโทษมากกว่าเป็นคุณ สำหรับรักด้วยเมตตานี้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างเมตตา วิธีสร้างเมตตานั้น อันดับแรก ท่านให้แผ่เมตตาให้แก่ตนเองก่อน บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรกับผู้ใด Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เบียดเบียนกับผู้ใด Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ในการแผ่เมตตาให้แก่ตนเองอย่างนี้ เป็นการปลูกเมตตา สร้างเมตตาให้เกิดขึ้นแก่ตนเองแล้ว จึงแผ่เมตตาให้แก่คนอื่น เปรียบเหมือนกับเราจะให้เงินแก่คนอื่น ถ้าเราไม่มีเงินแล้ว เราก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนให้เขา หรือเหมือนกับเราจะให้วิชาความรู้แก่คนอื่น เมื่อเราไม่มีความรู้ เราจะเอาความรู้ที่ไหนไปให้เขา สมมุติว่า ข้าพเจ้ามาพูดเรื่องธรรมะนี้ ให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง ถ้าหากว่าข้าพเจ้าไม่มีธรรมะ ไม่เคยศึกษา อบรม หรือไม่เคยปฏิบัติมา ไม่มีความรู้ในเรื่องของธรรมะ ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะมาเล่าเรื่องธรรมะให้แก่ท่านทั้งหลายฟังได้ แต่ที่สามารถเล่าธรรมะให้แก่ท่านทั้งหลายฟังได้นี้ ก็เพราะข้าพเจ้ามีความรู้ เคยศึกษา เคยอบรมมา จึงสามารถให้ความรู้แก่ท่านได้ ข้อนี้ฉันใด การที่เราจะแผ่เมตตาให้แก่คนอื่นนั้น ตนเองจะต้องแผ่เมตตาให้แก่ตนเองก่อน เหมือนกับเราหว่านกล้า เราทำข้าวให้เป็นกล้า เราปลูกกล้า เมื่อมีกล้า แล้วเราก็เอากล้านี้ไปขยายปลูกเป็นต้นข้าว หรือเราจะปลูกต้นไม้ รากกล้าไม้ เพาะเมล็ดไม้นั้นให้เกิดเป็นต้นไม้เล็กๆก่อน เขาเรียกว่าเป็นกล้าไม้แล้ว ก็ไปขยายเป็นต้นไม้ต่อไป ข้อนี้ฉันใด เราต้องปลูกเมตตาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองก่อน เป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง เมตตาให้แก่คนที่เรารัก เช่น บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ ลูก พี่น้อง หรือสามีภรรยา เพื่อนที่เรารัก แผ่เมตตาให้แก่คนที่เรารัก เมตตาก็จะค่อยๆเกิดขึ้น ขยายวงกว้างไปให้แก่คนที่เรารัก หรือสัตว์ที่เรารัก เราเลี้ยงสัตว์ที่เรารัก ก็แผ่เมตตาไปให้สัตว์ที่เรารัก อันดับที่สาม แผ่เมตตาให้แก่คนที่เราไม่รัก ไม่ชัง หรือสัตว์ที่เราไม่รัก ไม่ชังทั่วไป คนที่เราไม่รู้จัก หรือแม้แต่รู้จัก แต่ว่าเราไม่ได้ผูกพันอะไรมากนัก แผ่เมตตา ให้เขามีความสุขกาย สุขใจ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่เบียดเบียนกัน ให้เขาปราศจากทุกข์กาย ทุกข์ใจ แผ่เมตตาให้สัตว์ทั่วๆไป หรือคนที่เราไม่รัก ไม่ชัง แม้แต่คนที่เราไม่รู้จัก หรือสัตว์ที่เราไม่รู้จัก เมตตาก็จะค่อยๆเกิดในวงกว้างขึ้น อันดับที่สี่ แผ่เมตตาให้แก่ศัตรูของเรา คนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่เขาไม่ชอบเรา แผ่เมตตาให้เขามีความสุขกาย สุขใจ ไม่เบียดเบียนกัน ให้รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ไม่คิดโกรธ อาฆาตมาตร้าย ต่อคนที่เป็นศัตรูของเรา ที่เราไม่ชอบเขา หรือเขาไม่ชอบเรา นี่ก็แผ่เมตตาสี่ระดับ สี่ขั้น เริ่มจากตนเอง ไปจนถึงคนที่เป็นศัตรูของเรา ทำไมท่านไม่ให้แผ่เมตตา ไปให้คนที่เป็นศัตรูของเราทีเดียว โดยไม่เริ่มต้นที่ตนเองก่อน เช่น คนที่เราโกรธอยู่ เราไม่พอใจ ต้องการจะให้เลิกโกรธกัน เราตั้งใจแล้ว เราแผ่เมตตา ให้คนที่เราโกรธทีเดียว ท่านกล่าวว่า ถ้าหากเราแผ่เมตตา ให้แก่คนที่เราโกรธทีเดียว เมตตาจะไม่เกิด เพราะว่าเมตตามันยังกำลังอ่อนอยู่ เมื่อแผ่เมตตาให้แก่คนที่เราโกรธ เมตตาจะไม่เกิด แต่ความโกรธจะเกิด เพราะเมตตากำลังยังอ่อนอยู่ ส่วนตัวของความโกรธนั้น มันมีกำลังมาก ความโกรธก็จะเกิด เมตตาก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้น วิธีของการเจริญเมตตา ตามหลักของการเจริญภาวนา ด้วยการแผ่เมตตาก็คือ ให้แผ่เมตตาให้กับตนเองก่อนเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง ให้แผ่เมตตาให้แก่คนที่เรารัก อันดับสาม แผ่เมตตาให้แก่คนที่เราไม่รัก ไม่ชัง อันดับสี่ แผ่เมตตาให้แก่คนที่เราชัง ที่เป็นศัตรูของเรา ที่เราไม่ชอบเขา หรือที่เขาไม่ชอบเรา อย่างนี้เป็นการสร้างเมตตา ผู้สร้างเมตตามากๆ จะลดความโกรธลงได้มาก คนนั้นจะมีจิตใจสงบเยือกเย็น พระพุทธองค์มีเมตตาสูง ใครมาทำร้ายพระองค์ไม่ได้ ครั้งหนึ่ง พระองค์เสด็จออกบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พระเจ้าอชาตศัตรู ไปหลงเชื่อพระเทวทัต จึงได้ปล่อยช้างนาราคีรี ก่อนที่จะปล่อยนั้น เอาเหล้าให้กิน ให้เมา พระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต ก็ปล่อยช้าง จะให้ไปเหยียบพระพุทธเจ้า ไปแทงพระพุทธเจ้า ช้างก็วิ่งไปหาพระพุทธเจ้า พระอานนท์จะวิ่งเข้าไปขัดขวาง พระพุทธเจ้าก็ห้ามไว้ เมื่อเข้ามาใกล้ๆ พระพุทธเจ้าก็ทรงแผ่เมตตา พอแผ่เมตตาแล้ว อำนาจเมตตาของพระพุทธเจ้านั้น มีกำลังมาก พอช้างนาลาคีรีเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็หมอบลง ยกงวงแสดงความเคารพ หมดพยศร้าย พระพุทธเจ้าแผ่เมตตา จนผู้ที่คิดร้ายพระพุทธเจ้าทำร้ายไม่ได้ อำนาจของเมตตานี้มีหลายประการ บางคนก็แผ่เมตตามากๆ ก็นอนเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย นี่เป็นการสร้างธรรมะไว้ ชนะความโกรธ เพราะความโกรธเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์นั่นเองค่ะ สำหรับธรรมะเรื่องการแผ่เมตตา ชนะทุกข์ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวธรรมะในครั้งนี้ และหากท่านเห็นว่า ธรรมะเรื่องแผ่เมตตา ชนะทุกข์นี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรด กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้แก่ท่านผู้ฟังอื่นๆ ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเทอญ สาธุ